คลิปนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งคลิปที่เราต้องใช้พลังแห่งดวงดาว พลังแห่งโชคชะตา และพลังแห่งโบบักนะฮะในการเปิดสัตว์เลี้ยง แน่นอนครับที่บอกเอาไว้นะฮะ หนึ่งร้อยใบมาอยู่ตรงนี้แล้ว หนึ่งร้อยใบถ้วนนะฮะ ใน Exclusive Egg แพ็คใหม่นะครับแพ็คที่สองแพ็คแรกเราพลาดไปเปิดไม่ได้ ผมว่ารอบหลังๆเนี่ยมันเปิดยากขึ้นนะ รู้สึกไหมฮะ ผมว่ามันเปิดได้ยากขึ้นนะตอนแรกเนี่ยเปิดได้ง่ายอยู่พอมาหลังๆเปลี่ยนอีกแล้วหรือเปล่าไม่รู้เปอร์เซ็นต์ที่เราเห็นเนี่ยเท่าเดิมแต่ว่าเปิดมันเหมือนยากขึ้นอ่ะห้าสิบใบบางทีก็ไม่ได้นะฮะมันเกิดอะไรขึ้นอันนี้สมมุตินะฮะถ้าเกิดผมไม่เปิดนะครับผมเอาไปขายเป็น gem หนึ่งร้อยใบใบหนึ่งเนี่ยได้อย่างน้อยๆก็ห้าแสนนะฮะ ห้าแสนคูณหนึ่งร้อยก็สิบใบห้าล้านร้อยใบห้าสิบล้านนะครับห้าสิบล้าน gem ผมว่าผมน่าจะซื้อตัวใหญ่ได้หลายตัวเลยแต่ไททานิกได้หรือเปล่าอาจจะไม่พอผมว่าไททานิกน่าจะมากกว่าห้าสิบล้านเพราะว่าตัวใหญ่ก็ สิบยี่สิบล้านก็มีเยอะแล้วนะฮะเผลอๆอาจจะเป็นแบบร้อยล้านอ่ะไม่รู้ว่าเก็บได้เท่าไหร่นะฮะ gem หนังสือที่จะใช้นะฮะเหมือนเดิมเพิ่มโชคอย่างเดียว ตัวใหญ่ไม่ต้อง อ่ะ ใช้นี่ก็ไม่ต้องเพิ่มโชคอย่างเดียวเบอร์ห้านะฮะ Lucky Egg ห้าแล้วก็น้ำยาอันเดิม อ่ะใช้มาเลย หาซื้อยากมากตอนนี้เจ้าชิบะ มาอยู่เป็นเพื่อนหน่อยเร็ว เราขอพลังจากนายแล้วกันเจ้าชิบะเผื่อนายจะนำโชคเป็นสัตว์เลี้ยงตัวหนึ่งที่ผมชอบมากที่สุดในภาคที่แล้วนะฮะเจ้าชิบะน่ารักมากน้องหมาขนมปังตรงไหนดีชิบะ ตรงนี้เลยเหรอเอ๊ะเดี๋ยวนะลืมไปมันบูสต์ซ้อนได้เพิ่มโชคเบอร์หกด้วย อย่างอื่นไม่น่าจะมีแล้วนะฮะสามใบแรก อืม โอเคเปิดสามเปิดแปดเหมือนกันนะฮะ ถ้าดวงมันจะดีมันก็จะดีเอง อันนี้คือตัวเปิดได้ง่ายหรือยากน่าจะง่ายสุดใช่ไหมข่าว ตัวอ่าใช่ครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามตัวเฮ้ยไปที่ถ้ำดีกว่าชิบะผมเปิดเยอะมากกว่าภาคที่แล้วทั้งภาคแล้วมั้งตอนนี้ใช่ไหม ยังไม่ได้สักตัวเลยอ่ะภาคที่แล้วยังได้สองตัวพลังแห่งชิบะดลบันดาล ให้ไททานิกปรากฏตัวออกมาในถ้ำแห่งนี้ โอ้เอ็กซ์ลอตมาตัวหนึ่ง เหมือนมันออกไม่ค่อยดีแฮะรอบนี้เป็นเพราะอะไร อ่ะเปิดใหม่เปิดใหม่อีกสาม อืม ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ เอ็กซ์ลอต ตัวสูงสุดยังไม่มาเลยนะฮะสำหรับตัวเล็ก ออกแต่เจ้าวัว ลอง re เซิร์ฟดีกว่า ออกเกมเข้าใหม่ โอเค เออจริงๆนะผมรู้สึกว่า Roblox ค่อนข้าง lag นะฮะช่วงนี้ เจ้าชิบะไม่โหลด มาเอาใหม่ชิบะ เซิร์ฟเมื่อกี้อาจจะไม่นำโชค เปลี่ยนเซิร์ฟใหม่ ตัวใหญ่จะมาไหม โอ้ สรุปตั้งแต่เปิดมาตั้งแต่อัปเดตผมเปิดมายี่สิบกว่าใบแล้วนะ รวมตรงนี้อีกยังไม่ได้ตัวใหญ่เลยครับเฮ้ยมันออกยากขึ้นจริงๆนะผมว่า ยากขึ้นมากๆร้องเรียนไปทาง Roblox ได้ไหม Roblox ไม่ได้สนใจอยู่แล้ว ได้ตังค์ เออ เนี่ยฮะไม่ต้องไปเติมนะครับเกม Roblox โอ้โห Axolotl ตัวหายากยังไม่มาสักตัวเลยอะเจ้าแมวราชาแมว ขอโชคหน่อย ขอโชคหน่อยเร็วราชาแมว ตัวหายากสักตัวหนึ่ง เออนี่เพิ่งมาฮะ เจ้า dragon fruit สามตัวอ้าวอีกแล้วสามตัวไม่ซ้ำกัน อ่าตรงนี้ มีมุมให้เปิดเฮ้ยนี่เก้าอี้ อืม เก้าอี้ราชานำโชค อ่า rainbow สองตัวฮะ แล้วก็ fruit salad ด้วยเอ้ย dragon fruit ด้วย มาด้านนี้มาด้านนี้ อ่าฮะโอ้มีตรงนี้ด้วยกระถางต้นไม้ ตัวใหญ่สักตัวหนึ่งนะฮะ อันนี้น่าจะเกินสามสิบสี่สิบแล้ว ผมยังไม่ได้ตัวใหญ่เลย อ๋อนี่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 ใช่ใช่ใช่ ครั้งที่แล้วแปะไม่ได้เหมือนมันบั๊ก อืม Give me a Titanic please อืม อะไรอีกเนี่ย too close อะไรไม่มีสักอันหนึ่งโอ้เกมอ่าโอเคมา แปดอัน อืม อืม แปดใบ มีไหมตัวใหญ่สักตัวหนึ่ง <laughs> ห้าสิบหกสิบใบไปแล้วตัวใหญ่ยังไม่มาสักตัวหนึ่ง โอ้ยเกม <sighs> โอ้เซ็งมาก <laughs> ตรงนี้คริสตัลมา สามใบ ตัวใหญ่ยังไม่ได้สักตัวเลยฮะ โอ้โห เอ็กซ์ลอต สามตัว ด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้ เฮ้ยตัวใหญ่สักตัวสิ ทำไมมันเปิดยากขึ้นจัง โอ้ โอ้ยเปลืองมากเปลืองมาก อ่าลองเปลี่ยนหนังสือดูฮะ เหมือนเพิ่มโชคจะไม่ทำงาน เอาเป็นตัวใหญ่ก็ได้ อ่ะแล้วก็ใช้นี่ มาสามเหมือนเดิม ชิบ้าขอพลังหน่อยเร็ว ขอพลังนิดนึง โอ้โห ครั้งที่แล้วยี่สิบกว่านะฮะอันนี้ก็น่าจะปาไปอีกสี่สิบห้าสิบ อือฮึ ยังไม่มาสักตัวครับตัวใหญ่ อ่ะตรงนี้ ประตูปราสาท ที่ไหนก็ไม่รู้ อืม เผื่อจะมีพลังอยู่ <laughs> โอ้เพสตันเพสตันเพสตัน จะ nerf อะไรมากมายเฮ้ยหายไปไหนลูกหนึ่งอ๋ออยู่นี้ โอ้โหดูครับ สักตัวหนึ่งอ่ะยังไม่มาเลยตัวใหญ่ โอ้ กำลังจะเปิดตรงนี้รอบหน้าน่าจะเปิดใช่ไหม ไม่ได้เป็น world ใหม่เหมือนจะเป็นมินิเกมหรือสักอย่างหนึ่ง มันเค็มอะไรขนาดนี้ ดูครับตัวใหญ่สักตัวหนึ่งนะฮะ สักตัวหนึ่งยังไม่ได้เลย เกมทำสวยนะสวยดีทุกอย่างยกเว้นความเค็มนี่แหละ โอ้โห อ่ะสามอันหน้าบ้านใครก็ไม่รู้อีก ครับเห็นไหมฮะอ๋อตรงนี้ อือฮึ รับกล่องของขวัญ อ่ะเปิดแปดเปิดแปด ต้องมาแล้วล่ะตัวใหญ่สักตัวหนึ่ง ไม่มาก็เกินไป เกินไปจริงๆฮะ <laughs> ผมว่าเกินไปจริงๆผมไม่ได้สักตัวเลยตัวใหญ่ เฮ้ย ไม่เอาน่า มันขนาดนั้นเลยเหรอ เออเปิดอีกสาม โอ้โห อย่าให้ต้องถึงขนาดร้อยใบไม่ได้สักตัวเพสตันเกินไปเกินไป เอ้าตรงนี้วางไม่ได้ อ่ะตรงนี้ฮะ หน้าเริ่มร้อนครับตอนนี้ พูดจริงเลยตอนนี้หน้าเริ่มร้อนเริ่มชา โอ้โห โอ้โห <laughs> จะหมดแล้วครับ <laughs> แมวรีเบิร์ต แปดใบอ่ะ ต้องออกแล้วตอนนี้ต้องมาแล้ว ต้องมาแล้ว สุดๆจริงๆสุดๆเลย อ่ะเปิดแปดต่อ ต้องมาแล้วอันนี้ โอ้โห โอ้ไม่ต้องไปหวังไททานิกเลยฮะ เอาแค่ให้มันมีตัวใหญ่ก่อนสักตัวหนึ่ง โอ้โห พูดไม่ออก กำลังอึ้ง มันตัวใหญ่ไม่ได้สักตัวเลยฮะ ผมว่าเขาปรับแน่นอนคือมันไม่น่าจะขนาดนี้ ดวงผมมันไม่น่าจะร่วงขนาดนี้มันร้อยกว่าใบเลยนะเมื่อวานหรือเมื่อวานซืนเนี่ยยี่สิบ ยี่สิบกว่าใบนะครับ แล้วก็นี้อีกหนึ่งร้อย ไม่ได้สักตัว มาเหอะตัวใหญ่ สุดๆอือฮึ <laughs> สุดท้ายครับ สุดท้ายครับ จี จี ฮะ ไม่น่าเชื่อครับ ร้อยใบไม่มีตัวใหญ่สักตัวหนึ่ง ได้เรนโบว์มาห้าตัว อันนี้หกสิบเอ็ดตัว ตัวหายากสุดสิบเจ็ดตัวนะครับ ไม่มีเรนโบว์ มีเรนโบว์ตัวนี้ เอ็กซ์ลอตนะครับ ส้มสิบสามตัว โอ้โห เพสตัน ที่สุดของที่สุดจริงๆ <laughs> เชื่อเขาเลย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ